สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดสามฉุนหรือที่เรียกกันว่าผัดสามเหม็นนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับอย่างผัดสามเหม็นครับเขาจะมีผักที่มีกลิ่นหอมสามอย่างครับก็จะมีเป็นนี่เลยครับชะอมครับอันนี้เพิ่งตัดมาสดๆจากที่บ้านเลยครับตอนนี้หน้าฝนครับแตกยอดอ่อนๆมาเลยหอมแล้วก็น่าทานสุดๆเลยครับ แล้วก็ อย่างที่สองครับก็จะมีเป็นสตอครับอันนี้ก็แกะเตรียมรอให้เรียบร้อยเลย และอีกหนึ่งอย่างครับที่กลิ่นแรงก็นี่เลยครับกระเทียมหรือว่ากระเทียมดองครับ แล้วเราก็จะมีเป็นวุ้นเส้นครับวันนี้ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับอันนี้แช่น้ำให้นุ่มเลยครับ เราก็จะมีเป็นกุ้งสดครับอันนี้ล้างทำความสะอาดแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไข่ไก่วันนี้ผมใช้ทั้งหมดสามฟองครับ กระเทียมสับหยาบ พริกครับเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็วุ้นเส้นครับอันนี้ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับนำมาแช่น้ำจนกระทั่งวุ้นเส้นนุ่มดีเลยครับใช้เวลาแช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับเสร็จแล้วก็นำขึ้นมาพักที่เด็ดน้ำไว้ครับ เสร็จแล้วผมจะตัดแบ่งขั้นตอนนี้เลยครับเวลาที่เราผัดหรือว่ารับประทานจะได้รับประทานได้ง่ายๆนะครับตัดให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยครับ อันนี้ก็ใช้ได้แหละพักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ชะอมครับชะอมเนี่ยเขาก็จะมีหนามอยู่ทั่วทั้งก้านเลยนะครับเนี่ยเป็นหนามแหลมๆอย่างนี้เลยนะเวลาที่เราเด็ดครับเทคนิคที่เราจะไม่โดนหนามตามครับให้เราเด็ดเอายอดออกมาก่อน เด็ดยอดแล้วก็ใบอ่อนๆนี่ออกมาก่อนเลยครับ ส่วนที่รับประทานได้นะครับแล้วก็อย่างใบที่สามเนี่ยมันยังอ่อนอยู่รับประทานได้มันก็เด็ดปลายก่อนเสร็จแล้ววิธีการเด็ดชะอมไม่ให้โดนหนามครับให้เราจับตรงปลายยอดมันครับแล้วก็ลูดย้อนหนามลงไปครับลูดย้อนกลับลงไปข้างล่างเนี่ย ตรงที่มันอ่อนๆก็จะขาดหมดเสร็จแล้วตรงที่ใบที่ก้านค่อนข้างแข็งครับก็จับแล้วลูดอย่างนี้เลย เนี่ย ลูดมันจะเป็นย้อนหนามลงมาครับอย่างเงี้ยเราจะไม่โดนหนามต่ำหนามอยู่ด้านนี้เลยลูดลงมาเสร็จก็จะได้ใบชะอมมาอย่างนี้เลยครับง่ายๆเลย ดูครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยใบแก่เกินไปแล้วรับประทานไม่อร่อยไม่เอาแล้วครับ ก็เลือกอ่อนๆกันเลยตรงยอด เด็ดให้เรียบร้อยเลยครับใบที่สองเนี่ยยังอ่อนก็เด็ด ปลายออกมาก่อนพอถึงตรงก้านที่เริ่มแข็งครับจับปลายก้านแล้วก็ลูดย้อนกลับลงไปหาโคนครับ ง่ายๆเลยครับ ก็จะได้รับประทานชะอมแบบง่ายๆและไม่โดนหนามตำครับ เด็ดเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เลยครับเราก็จะได้ชะอมอ่อนๆเรียบร้อยเลยครับยอดอ่อนๆเลยอันนี้พักรอไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะให้เริ่มร้อนก่อนเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับก็ไข่ไก่ครับใส่ลงไปเลย ยีรวนไข่ก่อนเลยครับ วันนี้ผมจะรวนแยกกันนะครับ ผมไม่อยากให้ไข่แล้วก็กุ้งแข็งกระด้างเกินไปครับ ผมก็จะแยกออกมาเป็นส่วนๆเลยครับ ผัดคนๆทำเหมือนไข่ขยี้ครับ ให้ไข่เซ็ตตัวพอประมาณครับ เนี่ยไข่สุกเซ็ตตัวขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ก็ นำขึ้นพักรอไว้ก่อนเลย แล้วก็กระทะใบเดิมเลยครับ เติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็กุ้งครับ นำลงมาจี่รวนให้กุ้งเขาเริ่มสุกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นการควบคุมความสุกของกุ้งเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราผัดนานเกินไปอ่ะ เนื้อกุ้งเขาจะแข็งกระด้างทำให้รับประทานไม่อร่อยนะครับ ผมก็จะนำมาผัดแยกก่อนเลย หรือว่าถ้าเกิดใครถนัดจะผัดรวดเดียวเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เลย แต่ผมถ้าเกิดใครอยากทำง่ายๆครับ ควบคุมความสุกของเนื้อสัตว์ได้ก็วิธีนี้ครับ ง่ายที่สุดแล้ว ผัดแยกแล้วเดี๋ยวค่อยมารวมกันทีหลังครับ ผัดกุ้งใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ เราใช้เวลาผัดไม่นานครับ นะครับ ผมผัดรวนกุ้งมาได้สุกทั้งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ใช้ได้ครับ ผมพอใจแล้ว ก็ตักพักรอไว้ก่อนครับ อันนี้ผมใส่รวมกับไข่ที่เรารวนเมื่อสักครู่เลยนะ เสร็จแล้วก็กระทะไปเดิมต่อได้เลยครับ กระเทียมสับ อันนี้กระเทียมสับหยาบๆครับ นำมาผัดกับน้ำมันเล็กน้อยครับ ให้กระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เวลาที่เรานำมาผัดกับอย่างอื่นก็จะได้มีความหอมของกระเทียมมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อย่างเมนูผัดสามฉุนนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวมมาผักที่มีกลิ่นแรงไว้ทั้งหลายเลยครับ นำมาผัดรวมกันนะ ปกติแล้วอ่ะกลิ่นเขาจะฉุนมาก แต่ถ้าเกิดเรามาทำเมนูนี้เวลารับประทานอ่ะ กลับเป็นอะไรที่มันอร่อยเข้ากันดีครับ ความหอมแล้วก็รสชาตินี่อร่อยเข้ากันเลย เรียกว่าเป็นเมนูที่ทานเป็นกับข้าวก็ได้ครับ หรือว่าจะทานเล่นๆก็อร่อยครับ เด็ดเลย พอเราผัดกระเทียมจนกระเทียมหอมได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็กระเทียมดองครับ กระเทียมดองนี่อย่าลืมแกะเอาเฉพาะเนื้อนะ อันนี้ผมแกะไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าถ้าเกิดเอามาทั้งหัวเลยมันแข็งครับทานไม่อร่อย หรือถ้าเกิดกระเทียมใครหัวใหญ่ก็นำไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ครับ จะได้รับประทานได้ง่ายๆ ปริมาณนี่ใส่เพิ่มลดได้ตามความชอบเลยนะครับ สัดส่วนของส่วนผสมทั้งหมด ว่าเมนูนี้ไม่ตายตัวครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลย ใส่กระเทียมดองไปเสร็จก็ผัดต่อสักครู่หนึ่งครับ ให้เขาเริ่มหอมนะ แล้วก็ตามด้วยสตอครับ สตอนี่ผมก็ใส่ทั้งเม็ดเลยครับ ผมชอบทานแบบเวลาเคี้ยวให้โดนกรุบๆกรอบๆหอมๆเลย หรือว่าเกิดใครไม่อยากได้ทั้งเม็ดครับ จะหั่นสักหน่อยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ ตามความต้องการได้เลย แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นได้เลยครับ วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนุ่มแล้วนะ หรือใครจะใช้เป็นวุ้นเส้นสดก็ได้เช่นกันครับ ผัดวุ้นเส้นกับกระทะน้ำมันร้อนๆสักครู่หนึ่งครับเนี่ยตัววุ้นเส้นเขาที่เราแช่น้ำไว้เขาจะมีความชื้นอยู่แล้วเราก็จะผัดให้เขาสุกนุ่มได้ครับแต่ถ้าเกิดวุ้นเส้นของใครมันนุ่มยากหรือว่าต้องการให้นุ่มๆหน่อยอ่ะผมก็จะหยอดน้ำเปล่าเพิ่มลงไปครับเนี่ย หยอดลงไปเล็กน้อยครับ อย่างผมทานผู้สูงอายุครับวุ้นเส้นจะต้องนุ่มหน่อยครับจะได้รับประทานได้ง่ายเสร็จแล้วให้เราปรุงรสได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ก็ซอสหอยนางรมครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับตัดรสเล็กน้อย รสชาติจะได้กลมกล่อมนะครับ ผัดให้เข้ากันดีเลยครับ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ระดับความนุ่มของวุ้นเส้นนี้ตามความชอบได้เลยนะครับใครชอบทานวุ้นเส้นที่ นุ่มๆก็ผัดนานหน่อยครับแล้วก็เติมน้ำหยดเพิ่มนะครับแต่เกิดใครชอบแบบวุ้นเส้นที่ไม่ได้นุ่มมากก็ผัดแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยพอวุ้นสังเกตว่าวุ้นเส้นเริ่มนุ่มได้แบบที่เราต้องการครับก็ไข่กับกุ้งที่เรารวนแยกไว้ครับใส่ลงไปเลย พริกครับเพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็สีสันสวยงามครับ แล้วก็ ชะอมครับ ความหอมเด็ดๆเลยครับที่เราใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ พอใส่ทุกอย่างรวมกันลงไปแล้วนี่โดนความร้อนขึ้นมานี่กลิ่นเขาหอมเข้ากันดีมากเลยครับ สังเกตดูนะครับเราทำผัดวิธีนี้ไข่ที่เราผัดไว้มันก็จะเซตตัวเป็นชิ้นสวยงามครับสีสันก็จะสวยงามด้วยแล้วก็ กุ้งต่างๆก็จะไม่สุกจนเกินไปนะครับนี่เราผัดไฟแรงได้เลยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับอันนี้ผมเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยโรยๆลงไปได้เลยครับเพิ่มน้ำอีกนิดนึงครับผมชอบวุ้นเส้นนุ่มๆหน่อย เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะ อืม รสชาติกำลังดีเลยครับใช้ได้แล้ว พอสังเกตว่ากุ้งผักที่เราใส่ลงไปทุกอย่างสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้แหละครับ ผัดสามฉุนหรือว่าผัดสามเหม็นครับอืมดูสิ กลิ่นหอมฟุ้งทั้งครัวเลยครับ น่าทานสุดๆเลยเป็นเส้นนุ่มๆครับสตอกรอบๆกุ้งหวานกรอบเด้งครับเนี่ย เลยครับเป็นเมนูที่อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับเนี่ยทำง่ายมากด้วย ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดสามฉุนหรือว่าผัดสามเหม็นนะครับ มันเส้นเหนียวนุ่มครับกลิ่นก็หอมดีมากครับหน้าตาสีสันดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ ก็นี่เลยครับ น่าทานมาก เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยสิ เส้นแบบเหนียวนุ่มดีมากครับ ทานคู่กับสตอกระเทียมดองแล้วก็ใบชะอมครับ ลองชิมดูนะ รสชาติหอมกลมกล่อมดีมากครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผักสามอย่างที่กลิ่นแรงๆครับ เวลามารวมกันแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้ เรียกว่าเป็นเมนูที่ทานเล่นๆก็ได้ครับ ทานกับข้าวนี่ก็อร่อยเลย ชิมกุ้งดูบ้างนะ กุ้งก็สุกหวานกรอบกำลังดีครับ เรียกว่าเด้งๆเลย ทานคู่กับผัดสามฉุนของเรานี่อร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยครับ เด็ดมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ